เอ้ยนี่ไงมีอานม้าอยู่
ไปซื้อดิห้าสิบ
เฮ้ยมีกล้องถ่ายรูปด้วย โอ้ไม่มีตังค์อะ <coughs> มึงซื้อถ่านมายังเนี่ย
มัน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 ไม่มีฐานขายอ่ะ
ฮะ
มันไม่มีฐานขาย
อ่ะไปไม่มีก็ไป ลิซ่ามารีวิวยาสีฟันไว้ กูต้องซื้อมาเนี่ย
เออไม่ไหวว่ะแม่งไอยาวจัดเลย ตอนนี้อยากให้อยากแก้ไอมากเลย
เฮ้ยอ่ะแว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 ะ
เบรก เออ
ตากีตา
ตอนนี้ผมโคตรอยากได้ยาแก้ ไอเลย
ตามมาช่วยตีซอมบี้หน่อยดิ
เออ ข้างในมีไหมไม่มี
อาโยตะโกตะโวตะดาก
แม่งก็แย่งอีกี อืม เออเออ เออ ของก็โคตรน้อยเลย
เอนะเบนยูกาเดเดเอยูมาเด Stay with me อาโยตะโกตะโวตะดากี นากาเยตากาเยตา
แคนถ่านมา
And I feel you got and I and I stay with me โยตะโกตะโวตะดากี เอ้ยชนม้าเลย
มันมันไม่ยอมมันนี้มาเลย เอ้าตายเฉย
จอดไปเอาเหรอ
ไปเอามาหน่อยไป
เนี่ยตอนตะชีกา เฮ้ยทามมีหมู่บ้านแล้วน่ะ
ว้าเสียงมีเชสเตอร์โคตรโหด
ตะดากี เออแล้วมีอยู่ไม่กี่หลังเองทามไปไหม
เออปาบาดีป่ะ
เฮ้ยไม่น่าจะกี่หลังละมันเพิ่งมาโหลดไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้คอมกูไม่ได้ล้างเลยเวลากูกินมาม่าแม่งเส้นแบบ <coughs> น้ำมาม่ามันก็กระเด็นใส่หน้าจอแล้วกูก็ไม่ได้
เฮ้ยพวกเราแม่งพอสู้ได้เว้ยเพราะว่ามีวินเชสเตอร์อยู่
อ่ามึงอย่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เนี่ยตายตายตาย
รีบหนี รีบรีบหนีก่อนจะไม่มีโอกาส
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเกือบตกรถไฟ เอ้ย เดี๋ยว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 แคนหยุดแคนหยุด
เฮ้ยทามกูจะตาย กูจะหยุดพ่อมึงอะกูจะตาย
โอ้ยแม่งว่าจะเอามันไปขายเลย
โอ้มึงดูเลือดกู
โอ้ย
กูโดนยิงอีกนิดกูก็ตายแล้ว
เกือบ
ทามน้ำมันจะหมด
เนี่ยถึงอยากจะยิงมันเนี่ย
เฮ้ยยิงม้ายิงม้าเก็บเก็บม้า
เฮ้ยข้างหน้ามีบ้านอยู่มันไม่ไปบ้านกันเหรอวะ
เผื่อมันไม่มีอะไรไง
ไม่มีอะไรไงไปดูก่อน
ตรงไหน
บ้านอ่ะเนี่ยหยุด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 
อืมโอ้ยของเยอะเลยเว้ยแต่อย่างแรกขอยาก่อน
น่าไปเอายาเลยยาอยู่บนรถไฟ
มันกดพันยังไงวะ
กดใช้เลย โว้ยของเยอะจัดของเยอะจัด
ได้เวลาฟาร์มของ เฮ้ยมีกล้องด้วยทาม เฮ้ยไอ้ทาม เฮ้ย ไม่รู้อะพลังพลังแห่งโจร ไปทามเราฟาร์มเสร็จแล้ว นี่ฐานยัดเข้าไป อ่าไห ไหมันขายได้เท่าไหร่วะ
ห้า
หม้อ
ห้าดอล
ห้าดอลเองอ่ะนี่กล้องถ่ายรูปห้ามพลาดมีมีต้องมีต้องนี่นี่นี่
เออ
เฮ้ยจิบหายแล้ว ไทม์ไปขึ้นรถไฟเดี๋ยวนี้
เร็ว ตั้ง
เอามันก็ไปขึ้นดิคีบีดี อยากทำอ๋อ กด อี ถ่ายรูป
เนี่ย แชะ
อ๋อนี่มันบันทึกได้ด้วยเว้ยเป็นไฟด้านหลังโอเค
แค่ แค่มาขับไปหน่อยไม่ค่อยสะดวกขับเลยว่ะ
ทำไม
เออ อยากดมยาดมไม่ใช่หรอกมันใช้สองมือไง เร็วเฮ้ยเร็วเร็ว อยู่ดีเพลงหวาดเสียวก็ขึ้น
นวลตาแดงๆอยู่ริบริบริบ เฮ้ย
หยุด
ไปลงเอาของไปขายกัน
เอาดิ เอ้ยแย่งหมดเลย
เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อน
กล้องขายได้เหรอวะ
ขายไม่รู้แต่ถ่ายรูปได้ ถ่ายละเท่เลยแหละ นี่ลงจำนำ <coughs> อู้ ของเยอะทีเดียว ฮะ ห้าบาท แต่ก็ยี่ห้าบาท
โหดใช่ไหมล่ะ
โอ้โห มึงเอาหมาป่ามาขายไป
อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ได้ยินแต่เสียงยิง
มันอยู่นอกเมือง
เนี่ย
โอ้หมาป่า
โอ้ผมไม่ไม่ค่อยไหวเลยแม่งจะไออย่างเดียวเลย
หมาป่ามาเล่นกล้ามกี่วันวะ
ห้าล้านวัน ว้าย โอ้ยอยากได้ยาแก้ไอยัง
ไหนร้านปืนอยู่ไหนกูจะไปร้านปืน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ทามด้านหน้ามีบ้านคนด้วยเว้ย มา ซื้อปืนพกธรรมดานี่แหละ พกกระสุนสิบห้าบาท กูแล้วหมดตังค์ ทามไป
โอ้จะไหวไหมในแคนแม่ง เพิ่งสองหมื่นเมตรไอไม่หยุดเลยเนี่ย
ไม่ไหวก็ต้องไหว
เออขับให้หน่อย ให้
ไม่ขับ
ให้มันฟีลกู๊ดหน่อยไม่ไหวว่ะ
เฮ้ย มีของให้เก็บป่ะวะ
เอ้ย เอ้ย
โหเต็ม
โหหมาป่า หมาป่ามันต้องหกตัว
อุ้ยถาม โอ้ยคมคม อุ้ยของเต็มของเต็ม
ระเบิดเว้ย
อุ้ย
เฮ้ยนาฬิกาแบบ มีมีเงินกับทองด้วย
อุ้ยปืนปืนลูกซองอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาทำไมกูเก็บไม่ได้
ไหน เก็บอะไร
อ๋อมันต้องกดเอ็ม
เออ
นี่หว่า
นี่เป็นเชื้อเพลิงไหม ค่าแม่งขายแค่ห้าดอลหนึ่ง
นี่มีลูกซองเลย ช็อตการ์ด นี่ออกมาถึงออกมาหน้าบ้านไม่เท่าไหร่นะ You come my side to my soul. You come my big but
เนาะ
บีเบบัสบีเบบัสบีโบ
เอาไปเผา
แล้วมันระเบิดทำไง
เฮ้ย
ไอ้ทำ
เร็ว เฮ้ย
ไอ้ควายไม่รู้เรื่อง
<coughs>
มึงไปขับเลย
โอ้ขอโทษ
กูละรั่วเลยไอ้เหี้ย
<coughs> ไม่นึกว่ามันจะระเบิดด้วย
เอาระเบิด เอาระเบิดไปจี่ไฟมันจะไม่ระเบิดให้มึงมั้งไอ้เหี้ย ทามทามจอดก่อน กูจะเอากล้องตั้ง
ข้างหน้าเราไหวไหมแคนมีปืนพร้อมไหม
ขี่ไปดิ แต่กระสุนกูมีแค่ <coughs> ห้านัด
เฮ้ยเราช่วยๆกันสู้อ่ะเอาวะ
มึงมีกระสุนเยอะมั้ยล่ะ
มีอยู่แปดแปดสิบห้านัดอ่ะ
ไปดิไปโอ้โห เอาไหนบอกค่อยๆไหนบอกสู้
เนี่ย จอดไกลๆก่อน
เก็บเฮ้ยกระสุนกูหมดละ เก็บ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 ซอมบี้
เก็บมาเติมไปเติมเชื้อเพลิงแทน
เออ
เดี๋ยวนั้นจัดการให้หมดเลย เดี๋ยวเจอสิ่งปืนไวน้อง
เดี๋ยวเจอสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีกระสุนปืน
จัดการทั่วเมืองมา มา เออ เออ
แล้วกูถอยไปด้านหลังดีกว่า เฮ้ยรถไฟมันถอยหลังไม่ได้หรอ
ไม่ได้
โคตรเชี่ยเลย
รถไฟอะไรถอยหลังได้วะ
เอ้าถอยได้ดิมันต้องมีไปหน้าถอยหลังได้
ไม่เดี๋ยวไม่เคยเห็นรถไฟคันไหนถอยหลังถอยหลังได้เลย
เอ้ามันเป็นสองหัวสองหัวลากอะ แต่อันนี้มันเป็นแค่ไอ้นี่หัวไอ้น้ำไง ไปทามรีบปล้นแล้วก็รีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะมืด
ถ้าเกิดมืดแล้วก็ค้างคืน เออ
ค้างพ่อมึงอะ
เนี่ยอยู่แต่ในบ้าน
บันไล เฮ้ยทำทำทำเจ้าดาบ เฮ้ยไอ้ทามกูเจอดาบโอ้เชี่ย อุ้ยดาบโคตรคมไอ้ทาม
เฮ้ย แคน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 
อะไร มาหากูดิ
ว้าย ไม่นะแคน
โอ้
ล้มแล้ว
กูมียาอยู่ มันชุบมึงได้ใช่ไหม
ไม่น่าได้โอเคเนย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
แคนเอาศพมันไปเป็นเชื้อเพลิงเถอะ
มึงทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เอา
เก็บศพมึงไปแปะเล่นก็ได้
มันดูเพื่อนยังไงวะ
โอ้เก็บ โอ้เหี้ยแล้ว ไอ้ทามมืดแล้วกูจะทำไงเนี่ย
ไปอยู่ในบ้านก่อนไหม
นี่
สุดท้ายตำนานก็ไปไม่ถึงนะครับ
โอ้นี่ ตายไวเหลือเกิน กูบอกแล้วต้องรอของเราพร้อมก่อนแม่ง
นี่เราก็พร้อมแล้วเลยจริง
พร้อมอะไรเหรอมึงอ่ะไปลุยเดี่ยวคนเดียวเลย ไหนวะ มากูจะขึ้นรถไฟ
เอาศพเราไปด้วย
ตายไม่รอด
โอ้มาพอพอจบจบจบ